สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ROD STORY ครับ channel ของคนรักรถครับแล้ววันนี้ผมอยู่เจ้า BMW นะพอดีคุณแม่ฝายไปเข้าศูนย์ครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเจ้าคันนี้เนี่ย BSI เขาหมด เอ้ยผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไปเข้าศูนย์ BSI หมดเราต้องทำยังไงอ่ะเราต้องจ่ายอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหาคำตอบจากผู้รู้ในเรื่องของ BSI ในเรื่องของ Warranty ว่ามันแตกต่างมันเหมือนกันยังไงนะครับพอดีนัดเขาไว้แล้วแหละนะครับที่รักออโตโมทีฟเดี๋ยวเราไปหาคุณโมกันนะครับในวันนี้โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่รักออโตโมทีฟแล้วนะครับเรียบร้อยพอดีนัดโมไว้แล้วอ้าวสวัสดีครับโม สวัสดีครับ พอดีมาถึงเพิ่งมานะครับเพื่อนๆยังไม่ได้ติดไมค์เพิ่งจะติดให้น้องเมื่อกี้
เปิดใหม่
โมเปิดไมค์เปิดไมค์น้อง
ครับ
นะครับพอดีรถที่บ้านพี่อ่ะมันเป็น BMW เว้ยเสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ย BSI มันหมด พี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปเข้าศูนย์แล้ว BSI เขาหมดเนี่ยเราควรจะทำยังไงวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับโมให้เพื่อนๆได้รู้
ได้พี่ ได้เลยครับ
นะครับเผื่อใคร BSI หมดหรือว่าอยากซื้อรถมือสองที่มันไม่มี
ครับ
BSI เนี่ย
ได้พี่
เขาควรจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวนั่งคุยกันดีๆดีกว่า
ได้ครับ ได้
นะครับ โอเคครับก็อยู่กับคุณโมนะครับที่รักออโตโมทีฟมาเริ่มที่คำถามครับก็คือ
ครับพี่เกณฑ์
BSI กับ Warranty เนี่ยมันคืออะไร
BSI กับ Warranty คือความหมายเหมือนกันนะพี่
ครับผม
แต่ของ BM จะเรียก BSI เบนซ์เรียก Warranty
เป็นเรียก Warranty แต่
ส่วน ยี่ห้ออื่นก็มี
มีอีก
มินิ MSI
เรียกไม่เหมือนกันเลย
เรียกไม่เหมือนกันแต่คือความหมายเหมือนกัน
มันคือการ
คือเอา service หลังการขายฟรีใช่ครับ
อ๋อมันคือ service หลังการขายอ๋อครับผม
ที่ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างด้วยนั่นครับ
อ๋อเข้าไปที่ศูนย์ได้เลยนะครับ
ใช่ครับไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนู่นฟรีครับ
นู่นนี่นั่นต่างๆ นะครับผมและจริงหรือไม่ครับที่เมื่อเรามี
ใช่ครับ
BSI แล้วเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์มันไม่ต้องเสียตังค์เลย
จริงครับ
จริงใช่ไหมครับ
อันนี้จริงครับเป็นข้อดีของรถมือหนึ่งที่ส่วนมากผู้ซื้อเขาจะซื้อ
Yes.
BSI ติดกลับมาด้วยครับ
อ๋อส่วนมากเขาก็จะซื้อ BSI ติดไปด้วยเลยเพราะว่า
ใช่ครับ มัน
เวลาเข้าศูนย์ก็จะได้ไม่ต้อง
ใช่มันไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายยิบย่อยหรือใช่ครับอะไรที่มันไม่ดีก็บอกเปลี่ยนได้ใช่ครับ
เพิ่มเติม ครับผมแล้วถ้ามันหมด เราซื้อมามันหมดเนี่ยเราสามารถซื้อเพิ่มได้ไหม
ซื้อเพิ่มได้ครับพี่แต่มันต้อง แต่พี่ต้องซื้อเพิ่มก่อนที่มันจะหมด
อ๋อ
ถ้าเกิดมันหมดไปแล้วสมมุติ5 ปี
เออ
สมมุติเพิ่งหมดไปเมื่อวานแต่เพิ่งตัดสินใจได้ว่าเอ้ยต้องมี
อ่าครับผม อ่า อ่า
แล้วโทรไปต่ออย่างเงี้ยไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้ละสมมติซื้อ BSI 3 ปี
ครับ
มันเกินมาวันหนึ่ง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
ต้องต่อก่อนที่จะหมดครับพี่
โอ้โหน่าจะงานเข้าแล้วแหละพี่นะ
ก็ต้องรู้ตัวครับ
ครับ ก็คือถ้า BSI หมดเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับอย่าหมดวันเดียวก็ไม่ได้แต่ถ้า
ใช่ครับ ไม่ได้ครับ
ใช้รถไปสัก6 เดือนเงี้ยซื้อเพิ่มได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
แต่แนะนำก็ส่วนมาก
ก็ให้มันใกล้ๆก่อน
มันจะอยู่5 ปีจากศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมก็ใกล้ๆก่อนค่อยซื้อก็ได้ครับ
เออ เออใช่ครับ อ๋อโอเคก็แนะนำเป็นไม่ต้องรีบนะครับ
Okay.
ครับไม่ต้องรีบครับ
แต่ว่าควรรู้ตัวเอง
ควรรู้ว่าหมดเมื่อไหร่
เข้าใจเข้าใจแล้วสิ่งแรกที่ควรทำครับโมเมื่อรู้ตัวว่า BSI มันหมดไปแล้วอะควรทำยังไง
ส่วนมากเขารู้ว่าตัวเขารู้ตัวว่าจะหมด
อ่า
เขาก็จะเข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย
อ่าอ่าอ่า อ่า
เพื่อไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
อ๋อก็คือทำให้ครบ
ใช่ทำให้ครบแล้วก็ขับมาสักพักใช้งานก็ หลักๆก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับพี่แค่นั้นแหละ
อ่า อ่า ครับผมนี่คือในกรณีที่เพื่อนๆซื้อรถที่เป็นมือหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วถ้ามือสอง มี BSI ติดอยู่เราสามารถต่อเพิ่มได้ไหม
อันนั้น ตอบเพิ่มได้ถ้ามี
ต่อเพิ่มได้
VI ติดอยู่ใช่ครับ
อย่างเช่นนะถ้ามาซื้อรถที่เต็นท์โมเนี่ยเราขายอยู่แล้วเอ้ยพี่คันนี้ warranty เหลือคันนี้ BSI เหลือเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
6 เดือนเหลือ6 เดือน เพื่อนๆซื้อไปต่อได้
ไปต่อต่อได้แล้วต่อ3 ปี5 ปีหรือ
อ๋อ
แล้วแต่เราครับ
อันก็เฟี้ยวเลยถ้าเกิด
ใช่ครับใช่ใช่
มือสองอยากเข้าศูนย์ต่อก็ไปซื้อ BSI เพิ่มแค่นั้นเองแต่ถ้า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ซื้อเพิ่มล่ะ
ไม่ซื้อเพิ่มทางผมก็มี partner อู่นอก
อ๋อ
ที่คุณภาพเท่ากับศูนย์
ใกล้เคียงศูนย์เลย
ใกล้เคียงเลยครับ
เออแล้วไอตัว BSI หรือว่า Warranty ของเบนซ์เนี่ยเขาครอบคลุมอะไรบ้าง
หลักๆเลยครอบคลุมพวกของเดิมออกมาจากโรงงานครับ
อ๋อครับผม
โรงงานมายังไงเขาครอบคลุมอย่างนั้นครับ
ครอบคลุมอย่างนั้นเลยอย่างเช่น
ที่ อย่างเช่นก็เครื่องช่วงล่างนู่นนี่นั่น
เครื่อง น้ำมันเครื่อง
ใช่ครับ
อะไรพวกนี้แล้วไอ้ถ้าเรารู้ว่าหมดแล้วแหละจะผมจะไปเข้าศูนย์ได้ไหมหรือว่าเอ้ยกูต้องทำยังไง
ถ้าเกิด BSI หมดหรือ Warranty หมดเข้าศูนย์ได้ได้ครับแต่ทีนี้จะเสียค่าใช้จ่ายแล้ว
อ่า อ่า อ่า
มันจะไม่เหมือนตอนที่เรามี warranty เหลือใช่ครับ
อ่าทีนี้มันราคาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ราคา
ใช่ไหม
ก็คนละเรื่องกับ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เข้าใจถูกใช่ไหม
เข้าใจถูกพี่แล้วทีนี้คือแล้วสมัยนี้มันอู่นอกมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับพี่เคน
เออ เออ
ว้าว
คุณภาพทั้งการบริการมันก็
เออ ทั้งของที่เขาใช้นู่นนี่นั่นมันก็ใกล้เคียงศูนย์แล้วแหละ
ใช่ครับใช่
นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเขาซื้อรถจากโมไปเนี่ยแล้ว BSI หมดหรือว่า Warranty หมดก็กลับมาปรึกษาได้
ได้ครับยินดีครับเรามีบริการหลังการขายอยู่แล้วฮะเราแนะนำลูกค้าเหมือนครอบครัวเลยอะ
นะครับ เออ เออ
ใช่ครับ
นะครับก็เหมือนครอบครัวเลยเพราะเราเป็นมิตรอยู่แล้วนะครับมิจฉาชีพนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> เป็นมิตร
มิตร
ดูแลดั่งญาติมิตรนะครับผมอีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
มันมีกรณีหรือชิ้นส่วนไหนไหมที่ BSI เนี่ย มันจะหลุดก่อนกำหนด
มีครับอย่างเช่นเราซื้อมือหนึ่งมาได้2
อ่า
ปี
อ่า
อยากซิ่ง
อยากซิ่ง
ไปเปลี่ยน
เราวัยรุ่น
ล้อแม็ก
เออ
เปลี่ยนโช้คอย่างนี้
ทำใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมา
อ่า อย่างเงี้ยพี่คือหลุดช่วงล่างแล้ว
เรียบร้อย
ก็คือช่วงล่างหลุดแต่พวกส่วนอื่นก็ยังเคลมได้ปกติใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของไอ้ช่วงล่างเนี่ย
ใช่ ครับ
ก็แต่งได้
ก็แต่งได้แต่แนะนำว่ารอให้
<laughs> อย่าพึ่งดีกว่า
อย่าเพิ่งดีกว่ารอให้มันหมดก่อนแล้วค่อยไปแต่งครับ
ค่อยๆไปทำจริงๆมือสองมันก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่ชอบแต่งรถเนี่ย
ถ้าคนไม่ซีเรียสหรือยึดติดว่าต้องเข้าศูนย์ BM หรือต้องเข้าศูนย์เบนซ์
เออเออ เออ ต้องศูนย์เท่านั้นโอ้ต้องศูนย์เท่านั้น
ต้องศูนย์เท่านั้น ผมว่ามือสองน่าสนใจครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่ผมบอกพี่เคนไปว่าอู่นอกมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืมอืม เออ
เขายกระดับขึ้นมาทุกอู่ครับ
เออ ใช่เพราะว่ามันการแข่งขันนะ
แล้วทีนี้ ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดซื้อกับผม
เออ
ผมก็มี partner ผมก็แนะนำนู่นนี่นั่นยินดีครับ
อ่า มีทุกอย่างแม้กระทั่งล้างรถ
ใช่ครับ มีครับ มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถ
<laughs> เออนะครับก็ มันเป็นข้อสรุปนะครับที่ทำให้บอกเพื่อนๆได้ว่า
ครับ
BSI หมดก็ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
นะครับจะโอ๊ยหมดแล้วทำไงดีบางคนตื่นเต้นเลยทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ต้องกังวลแล้วในการเข้าอู่นอกราคาเป็นยังไงโม
ครับ ราคาก็จะเบาลงมากว่าศูนย์ครับ
เออ
มันแพงมากไม่ได้เพราะว่า
เออ
อู่นอกมันแข่งกันเยอะ
เออมันแข่งการแข่งขันเขาสูง
ใช่ใช่ใช่ครับแข่งขันก็สูงแข่งคุณภาพ ราคา
เนี่ยพี่ก็ต้องไปบอกแม่ได้แล้ว
ครับ
แม่ครับ BSI หมดแล้ว
พี่เคนเอารถมาให้ผม <laughs> นี่ก็ได้พี่
<laughs> โอเค โอเคได้
ยินดีเลยครับ
เดี๋ยวฝากรถไว้ที่โมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้โมจัดการให้เนาะนะครับก็วันนี้ขอบคุณโมมากนะครับเดี๋ยวพี่ได้คำตอบแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็คงจะได้คำตอบนะครับสำหรับ
ได้ครับ ยินดีครับพี่
ในเรื่องของ BSI Warranty ต่างๆวันนี้ขอบคุณโมมากครับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันมาถึงตอนนี้ครับคลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆนะครับกดไลค์กด
ยินดีครับพี่
Subscribe ไว้นะครับลาไปก่อนครับดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับ